ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้ยวันนี้มาเจอรถใหม่นี่ สวยมากเลย Volvo สี่ร้อยสี่โหสีน้ำเงิน ใหม่เลยนะเนี่ย หางค่ายสุธีครับ สวยมากเลย เมื่อกี้ขออนุญาตพี่เขาถ่ายวิดีโอไว้ สวยมากเลยครับ ดูเพื่อนดูดูดูทุกคนดู สวยมากเลยครับ โอ้โห อย่างงามเลย สีน้ำเงินหมดเลยนะครับเนี่ย แข็งยังสวยเลยอ่ะ สีน้ำเงินยันถังน้ำมันนะครับทุกคน โอ้โห ไม่รู้แกวิ่งกี่เที่ยวแล้วเนี่ย ขออนุญาตแกแล้ว สวยมากเลย หางสุดที เออจอดช่างเลยช่างลงพะวอนี่ก็เลย ขอแกถ่ายวิดีโอหน่อย พาดูรอบๆคันเลยครับ โอ้ สวยมากเลย หางค่ายสุธีครับ หัววอลโว่สี่ร้อยสี่ สุดยอดเลยครับ นี่รถคันผมขับนะครับนี่ หมองไปเลย รถผมหมองเลย โอ้ ดูรถพี่แก สุดจริงๆครับทุกคน สุดมาก โคตรเฟี้ยวอ่ะ ดูดิ โอ้โห เมื่อกี้ผมลงมาผมเห็นแล้วผมถูกใจเลย สีถูกใจผมมากเลย อันนู้นก็สี่ร้อยสี่เหมือนกันครับ แต่หัวสีขาวปกติทอไทย โอ้โหแต่นี้พี่เขาดูดิทุกคนติดใจเลยอ่ะ เลยถ่ายให้ทุกคนดูครับ เมื่อกี้ขอพี่เขาละ โอ้โห สุดยอดครับ ดูสิ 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 สวยไหม โอ้โห ค่ายนี้สุดยอดเลย ยอมเลย โอเค ผมเลยขออนุญาตพี่เขาก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเอารถขึ้นช่างแล้ว พอดีมาจอดอยู่พะวอ ก็เลย ขออนุญาตเขา <laughs> โอ้แล้วผมหมองเลย กระทิงหมองเลย เจอรถภาคไป ภาคเจริญ ถูกใจเลย สี่ร้อยสี่ ไม่ผิดหวังครับ เล่น สี่ร้อยสี่ โอเค โอเค ไปครับทุกคน ว่างๆก็เลยไม่รู้ทำอะไร ถ่ายไว้ให้ดูหน่อย ดูเลยผมหมองมาเลยอ่ะ สี่ร้อยหมองเลยอ่ะ โอ้โหเจอ สี่ร้อยสี่ ไป ยอมเลย โอ้โห สุดยอดครับ โอเค โอเค ไว้ถ่ายให้ดูเฉยๆครับ <laughs> เห็นว่ามันสวยดีก็เลยถ่ายมาให้ชม ค่ายนี้สุดยอดสุดจริง สุดจริง โอเค ผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอารถไปชั่งแล้วเดี๋ยวไปหน้าด่านต่อวันนี้ได้ข้ามฝั่งพม่า ไว้กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดถูกใจ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย